ขยายใบค่อยๆปล่อยเอาฟังนะ แท็ก หางเสือตรง ใจ มองข้างหน้าไม่ต้องมองข้างหลังหางเสือตรง แท็ก หางเสือตรง ใจ หางเสือตรงเอาฟัง เราจะกลับใบทวนลมนะ ด้วยวิธีการแท็ก แท็กปุ๊บก้าวขา ก้าวมาทางนี้ ก้าวติงเออมือเปลี่ยนข้างหลังเข้าใจว่าค่อยๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำไปเปลี่ยนมือปุ๊บนั่ง เขินหางเสือตรง เอออย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละจำสเต็ปนี้ไว้นะ แท็ก ปุ๊บก้าวขาก้าวมาทางนี้ มาจุดที่เราจะนั่งเนี่ยจุดนี้ก้มหลบใจเย็นๆเปลี่ยนมือมาด้านหลัง เปลี่ยนมาด้านหลังอ้อมมามือมาด้านหลังเปลี่ยนนั่ง ปึ๊บ ถือตรงไว้ เออเปลี่ยนอย่างนี้เลยเปลี่ยนมาแบบนี้เลยโอเคนะเอาแท็ก ก้าวขา ปึ๊บ เปลี่ยนมือ นั่ง เดินตรงตรงเรือหมุนเออ เอาไว้หน้าตักพังงา ต่อไปใจนะ กลับไปตามลมเอาใจดึงหาง ก้าวขา ก้มหลบเปลี่ยนมือ เดินตรง พังงาคว่ำมือพังงา นั่นแหละคว่ำมือ นั่นแหละ เอาใหม่ ใหม่ เอาใจ ดึงก้าวขา อ่าใจเย็นก้มหลบปูค่อยๆไปเปลี่ยนมือ นั่ง ดึงดึงหางให้ตรงไว้เออดีมากโอเคเอาลงเยี่ยม ลงมา เธอมา เธออมแหละ นานแล้วเนี่ยกุดแล้วด้วย อ่าขึ้นขึ้น เออ นี่แหละเรียกคนแข็งแรงอ่า คว่ำมือ ดึงเชือกดึงเชือก ตามใต้มือครู ดึงใบครูดูไว้หน้าขาดึงหนีบดึงหนีบหนีบ ปล่อยเชือกมาดึง อ่าดึงไปเรื่อยเออ เอามาอีกครั้งหนึ่งไง ขยายใบค่อยๆปล่อยใบค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยเชือกค่อยๆปล่อยเชือกอย่าปล่อยไปเลยทำแบบนี้วิธีการปล่อยใบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เรากำแบบนี้ใช่ไหมเราก็ปล่อยปล่อยไปตามที่ลมพาใบไปอ่ะ ดึงใบครูดูดิค่อยๆเดินเออหนีบ หนีบหนีบหนีบอีกหนีบอีกเอออ่ะพอขยายใบค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย จับไว้ด้วยอย่าปล่อยไปเลยเออค่อยๆปล่อย ฟังนะตอนนี้ท่านั่งให้ตรง ให้ตรงอย่างนี้ ถือเชือกไว้หน้าขา มองข้างหน้า มองข้างหน้าสวยๆหน้าท่านั่งเออ เอาฟางเอาแทก ผลักหาง หางเสือตรง คืนหางตรง ใจ หางเสือตรง แทก เออหางเสือตรง ใจ หางเสือตรง ไว้หน้าขา ใช้ข้อมือ ข้อมือเนี่ย ข้อมือเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้มันดันตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เราจับเนี่ยมันดันตัวนี้มันต่อกันเห็นปะมันดันมันดึงเห็นปะนะใจ ใจ หางเสือตรง แทก เออหางเสือตรงต่อไปมองข้างหน้าฟังแต่เสียงครูแล้วมือทำใจ หางเสือตรง แทก หางเสือตรงโอเคนะ โอเคนะเอาฟังกลับไปนะ เราจะกลับไปทวนลมนะด้วยการแท็กเข้าใจไหม แท็กเอาฟังแท็ก ก็มองหน้าก้าวขาที่อยู่ท้ายเรือขานี้อยู่ท้ายเรือที่ท้ายเรือข้ามสายโหน ข้ามมา มองมุมไว้ เปลี่ยนมือมาด้านหลังนะเนี่ยเปลี่ยนมือรู้ไหม ค่อยๆก้มปุ๊บลุกเปลี่ยนมือด้านหลังเออนั่ง นั่ง นั่งก่อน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 นี้แต่ตอนนี้มือมันผิดไปหน่อยเข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหมมือมันผิดไปหนึ่ง step มันผิดไปแค่ step เดียวแต่นั่งโอเคแล้วเอาใหม่ แท็ก ก้าวขามองหน้า ก้าวขาที่อยู่ท้ายเรือ ขาที่อยู่ท้ายเรือข้ามสายโหนไว้ขาไหนอยู่ท้ายเรือ ขานี้ เปลี่ยนมือ มาด้านหลัง จับนั่งเลยนั่ง นี่ไม่ใช่เอามาอยู่เฉยอยู่เฉย
ได้คนละ
จุดโทษ
หลุดละหลุดละ เอาเอาแบ่งคนหรือคน
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว นี่
หรือคนอ่ะ
อย่างนี้ นี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้ นี่
เอาใครยังไม่ได้มึงใครยังไม่ขึ้นเลยยกมือ
นั่ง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 ไว้กราบแบบนี้ เอาทั้งหมดใครยังใครยังไม่ได้ขึ้นทีมลุก เอาฟัง ขยับไปหน้า อาซ้ายอาซ้าย ซ้าย เล็งหาง ก้าวขา ก้าว ขาไหนขาไหน เออมองบูมไว้ ก้มหลบบูมเปลี่ยนมือลุกขึ้นเปลี่ยนมือ เปลี่ยนปุ๊บไปนั่งเลยนั่งมือนั้นอ้อมมาอย่าเพิ่งไม่ใช่จับไว้จับไว้นะจับไว้นะ จับไว้นะ สองมือจับไว้จับมือนี้กำไว้มือนี้อ้อมมือนี้อ้อมจับไว้ จับไว้ มือนี้จับเชือกมาด้วยมือนี้จับเชือกมาด้วยมือนี้อ้อมมาเอาเชือก อ้อมมาเอาเชือก อ้อมมาเอาเชือก นั่ง ทำไม แบบนี้
ลุกขึ้นเป็น
แหก
ลุกขึ้นเป็น
เห็นป่ะ เราป้าไปอ้อมมาอย่างนี้ เราจับเชือกมาอย่างนี้เลยเราจับพังงามาอย่างนี้แล้วเชือกจะอ้อมมาจับอย่างนี้เข้าใจไหมอ่ะเอามาหางตรง ปั๊มมือ
ใครนะ
ปั๊มมือ เอาใจ
เก
ก้าวขา
อยากเจอพี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟมา
ก้าวขานี้ โอเคเอาเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมืออ้อมไปจับเชือกมือเนี้ย
พี่ออฟเกสุดพี่ออฟเหรอ
มือนี้กำ
อืมลูกไข่
เออนั่นแหละนั่งจับเชือกเออแล้วนั่งนั่นแหละเอามาอีกครั้งหนึ่ง
เชี่ยพี่ออฟหันหลังแล้วอ่ะหันหลัง โอ้
ใจ
ผมพี่ออฟหันหลัง
ใจ ใจดึงหางก้าวขา ก้มหลบปุ๊บ มายืนไป เปลี่ยนมืออ้อมมาจับเชือกนั่งเออนั่งนั่นแหละแบบนี้เข้าใจเปล่า เข้าใจไหมมือผิดไปหน่อย โอเคนะอีกครั้งหนึ่ง เอาใจ ใจ ก้าวขา ก้มหลบปุ๊บเปลี่ยนมือมือนะก็ไปเอาเชือกเออนั่ง นั่นแหละถ้าเธอเอาเชือกเนี้ยเชือกเชือกมันยังอยู่ใต้นี้เข้าใจว่าถ้าเธอไม่อ้อมมือมาเอาเชือกโอเคเอาลง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก้มหลบบูมไว้ อ่ะ